โอ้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 โหโอ้โหโอ้โหเต็มกระชังเลยพี่น้อง โอ้เสียแล้วเสียแล้วแล้วจ้ะ
Tarvii monta pyytää.
นี่
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
เดี๋ยวไปลุ้นวัดกันค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ว่าจะได้ปลาไหมถือถังมาด้วยมันจะหมานไหมนี่
ฤดูกาลและวันเวลา
<laughs> ถือถังมาด้วยจะหมานไหมพี่น้องมาลุ้นกัน มาลุ้นกันเด้อ
เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ
เดี๋ยวลุงกับป้าตามลงมา
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย
เดี๋ยวไปแอบดูก่อนว่าได้ไหม
เข้าป่าเข้าใจ
เก็บบรรยากาศมาฝากด้วยเด้อ
ยายเข้าใจไออุ่น
ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ จะลุ้นแต่ปลาปลาปลาอืม เดี๋ยวให้ดูเนี่ย ลุงกับป้าเอาเชือก เอา เอากระชังแขวนไว้แค่นี้เองนี่ เอาเชือกมัดเอาไว้ อยู่ใต้สะพานนี่ นี่อยู่ใต้สะพานนี่จ้ะเสียหยุดแต่ไรเสียแล้วเสียแล้ว
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรัก
นี่คุณลุงดึงขึ้นมาแล้วจ้ะ
เรื่องราวผจญภัย
ดึงขึ้นมาแล้วโอ้ยแดดแยงตา
ร่วมทุกข์ ร่วมสุขร่วมปันใจ
เห็นกระชังไหมเนี่ย
เข้าป่าเข้าใจ
พี่น้องเอ้ยเห็นไหม
หลงรักกลิ่นอายฟินแล
โอ้โอ้โอ้
นด์ ดินแด
โอ้โหโอ้โห
น
โอ้โห
ที่อบอุ่นงดงาม
เต็มกระชังเลยพี่น้อง โอ
ฟิน้แลนด์
ปลาเต็มกระชังเลย
ดินแดนแห่งรักงดงาม
เปดาตุแลเอาตะมาน
Minä tuun nostamaan.
บอกว่าช่วยกันช่วยกัน โอ้ยยอนไอ้กระเป๋าเลยยอนก็โตซาหากาตาเสียละ
Pannaanko pihalle kaataa vai miten?
โย่
Ei tässä, kun minä kohta otan tuon pumpun päälle, minä kuulen tässä kautta, niin minä tota...
Ja tätä. Jaa. Tuo hauki on saatava vähän koputettua jollakin.
อุ้ยได้เยอะเลยค่ะ
Hei, olisiko mun hakea autosta se, millä mä... Mulla on siellä...
ปลาใหญ่เขาไม่ให้เอาปลาสดเข้าบ้านเด้อเขาให้เอาปลาที่ว่า <coughs> ไม่มี ชีวิตเข้าบ้านจ้ะ
Nimittäin tuo on jo isompi hauki.
เดี๋ยวโดนจับ กฎหมายเขาก็มีมาเขาห้ามเอาปลาสดเข้าบ้าน
Saisinkohan mä sen tuota niin... Ei mä saa nuijittua, jos ei millään saa isku.
หมานหมานจะได้หลายเวลาเลยเนี่ย คุณป้า คุณป้าหัวเราะไม่กล้าส่องภาพเขาเด้อค่ะเด้อคุณป้าหัวเราะซูนปลาขาวเยอะเลยว่ะปลาขาวเยอะเลยเขาไม่กินปลาขาวไงค่ะ หาทางออกหาทางเทก่อน ได้ปลาตัวใหญ่ด้วยเห่ากี่ตัวใหญ่ Iso hauki. Sälki kala.
No,
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
no nyt se tuli sinne.
โอ้ยตัวใหญ่ลงไปในถังแล้วเอาช่วยกันช่วยกัน
Hyvän kokoinen ahvenkin oli.
Tämä on tuosta käsi.
คุณตาบอกว่าเดี๋ยวฉันเอามือล้วง เอา
Ei sitä sua ole.
คุณป้าบอกว่าทำไมเธอจะไปทำไอ้ ไปทำความสะอาดไว้เนี่ย ไหวเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ อุ้ย
Meillä
สนุกจ้ะ ถังใหญ่ใบใบนี้ได้ค่อนถังเลยจ้ะ ได้ปลาเยอะเลยพี่น้องจ้าเดี๋ยวมาช่วยกันทำเด้อทีนี้
Joo, tässä.
นี่ก็โอ้โหได้หลายเวลาเลยค่ะเอาไปแช่ฟิตเอาไว้ เดี๋ยวกระชังของตัวเองเดี๋ยวจะเอามาขอ เอ้คนรู้จักใส่อีกเด้อ คุณตาบอกว่าเดี๋ยวจะมาเอาไอ้ไปใส่อันนี้ก็เกรงใจลุงกับป้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าลูกหลานแกก็หลายคนแต่ว่าปลาขาวเขาไม่กินดอกพี่น้องปลาขาวเขาไม่กินเขาก็ให้มาเอาเขาบอกคุณลุงโยนลงไปแล้ว
Tämä
คุณป้าบอกว่าลืมเอ้ ลืมปิดหรือเปล่าเออลืมล็อกใช่เดี๋ยวตัวใหญ่มันจะออกค่ะต้องล็อกตัวนี้ ตัวใหญ่มันออกได้ นี่แหละค่ะแค่โยนเอาไว้เฉยๆแค่นี้มันก็ขึ้นมา
Aika Joo,
หาง่ายจริงๆปลาที่นี่ มันล้นเหลือ นี่แหละค่ะก็โยนลงไว้อีกแล้ว แค่แฝนไว้แค่นี้
Tähän sopii tähän meidänkin. Siellä vei joo.
คุณตาล้างเอาไข่มันออกก่อน
En usko taso. Tota, no
<laughs> ไข่ปลามันติดเดี๋ยวไอ้พวกนกเป็ดมันจะมา
No, meillä on toinenkin ämpäri tuolla.
แหนบ
Tuolla.
Näyttää aika va-
Meillä on toinen ämpäri kanssa tuolla.
Joo. Sen takia minä koen, että helpottaa, kun minäkin ole tuohon
Niin.
คุณตาล้างเอา
iso suisse.
ไข่ปลาออก
Mä tarvitsen siihen.
ลงไปแล้ว
Mä olisi pitänyt ottaa vähän
เนี่ย แค่ นี้แหละค่ะ
vesiä tästä vähän pois enemmän.
Niin.
แม่น้ำตั้งกว้างตั้งขวางพี่
Mä epäilen, että tässä on kummallekin siivo.
น้องเอ้ย แค่เอา เอากระชังมาแฝนไว้แค่นี้ก็มาติดน่ะ ก็ถึงบอกว่าโอ้ยงงกับ ปลามันเยอะไม่ใช่อะไรดอกอยู่ที่นี่ปลาเยอะจ้ะ ไป แล้วจ้ะ
Ei tarvii monta pyytää.
นี่
Ei, ei tää. Katsotaan tästäkin tästä puolta, niin tuli näistä.
Viisisataa kurkkua tästä
Voi että se on jo hirveä.
Joo, ne tekee.
Aika terävän näköisiä.
Ja sitten niin tuota,
Mikä laji tämä?
siinä on kurkut.
Joo.
Nyt en.
Onko pitkä kurkku?
On siinä kaksi on niitä pitkiä kurkkua vaan ja muu on.
Joo. Joo.
Muut on sota.
ซื้อกาแฟมากินด้วย เอาถังมาด้วย ซื้อขนมมาให้ป้ากับลุงกินกาแฟ ป้ากับลุงเรียกป้ากับลุงเด้อขอโทษ <laughs> เพราะว่าเท่าแก่นั่นแหละอืมแกไม่ให้เรียกเท่าแก่แกบอกให้เรียกเพื่อนไม่เลยไม่เรียกเพื่อน แกปีเดียวกับคุณตาพอดี อันนี้เป็นท่าเรือของเขา อันนี้เป็นคลิปที่สองวันที่สองมาเอาปลาเด้อจ้ะเด้อ แกชมบรรยากาศสวยๆจ้ะ อันนี้โรงผักของแกใหญ่มากที่เราเข้าไปเมื่อกี้ เพื่อพี่น้องคนไหนที่เข้ามาทีหลังยังไม่ได้ชมคลิปที่ผ่านมาเนาะ นี่แหละค่ะ แกปลูกผลไม้ไว้เยอะเลย วิ่งตามสองคนก่อน บ้านป้าสวยมาก คนไหนยังไม่ได้เข้าชมคลิปที่ผ่านมาเด้อ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องจ้ะ ตรงนู้นก็อีกหลังนึงอันนั้นมีซาวน่ามีอะไรด้วย เป็นบ้าน พักร้อน บ้านหลังใหญ่อยู่ตรงนี้ นี่แหละค่ะบรรยากาศ เราก็จะได้ชื่นชมอีช่วง ฤดูร้อนนี่แหละจ้ะ โอเคเด้อค่ะเด้อพี่ๆน้องๆจ๋าอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ดูแลสุขภาพกันค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าคุณพระรักษาค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ